สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะวิธีการใช้งานโปรแกรม Data Collection นะคะ จะเป็นโปรแกรมการเช็คค่าพิกัดหรือว่าหาค่าพิกัดใหม่ๆค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น จี ที เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เรากดไปที่เมนูนะคะ เลข เจ็ด ค่ะ จากนั้นนะคะเลือก เอฟ สอง Data Collect นะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นให้ใส่ชื่อไฟล์ให้ตั้งตั้งไฟล์นะคะ กดไปที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ เพื่อทำการใส่ชื่อนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วกด Enter ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ โอ ซี ซี นะคะ เพื่อใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ พี ที นะคะ จะเป็นให้ใส่ชื่อจุดค่ะ เราจะใส่ชื่อจุดจุดที่หนึ่งนะคะ ไอ ดี นะคะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เอช ที นะคะ จะเป็นใส่ค่าความสูงของตัวกล้องค่ะ จากนั้นกด เอฟ สี่ นะคะ ค่ะ กดไปที่ เอฟ สาม เอ็น อี แซด ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นให้เราใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ ค่า N ของเรานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ ค่ะ ค่า E นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดสามห้า ค่ะ จากนั้นนะคะ กด Enter ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะบันทึกนะคะ ให้กดไปที่ เอฟ สาม นะคะ Record ค่ะ กด เอฟ สาม Yes นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการใส่ค่าพิกัดจุด Backsight นะคะ ให้กดไปที่ เอฟ สอง ค่ะ บี เอส นะคะ จะเป็นให้ใส่ชื่อจุดนะคะ เสร็จแล้วกด Enter ค่ะ โค้ดนะคะ เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เอช ที นะคะ จะเป็นให้ใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะใช้เป็นยิงแบบ non prism นะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ กดไปที่ บี เอส นะคะ เอฟ สี่ ค่ะ เอฟ สาม นะคะ เอ็น อี นะคะ ค่ะ เราสามารถใส่แบบมุมอาซิมุตก็ได้นะคะ กดไปที่ เอ แซด ตรงนี้นะคะ หรือว่าจะใส่แบบค่าพิกัดก็ได้ค่ะ เราจะตั้งจุด backsight นะคะ ให้เป็น หนึ่งศูนย์สามจุดห้า ค่ะ ค่า E นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดเก้า ค่ะ เสร็จแล้วกด Enter นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการยิงค่าพิกัดนะคะของ Backsight นะคะ ให้เรานะคะเล็งกล้องนะคะ ไปยังค่าพิกัด Backsight ค่ะ จากนั้นนะคะ กดไปที่ เอ็ม อี เอ เอส นะคะ เอฟ สาม ค่ะ เอฟ สาม อีกรอบค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ กด เอฟ สาม Yes ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการยิงเช็คค่าพิกัดค่ะ กดไปที่ เอฟ สาม นะคะ พี ที นะคะ จะเป็นให้ใส่ชื่อจุดค่ะ โค้ดนะคะ เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เอช ที นะคะ จะเป็นให้ใส่ค่าความสูงของตัวเป้าค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราคลายล็อกตัวกล้องนะคะ เล็งกล้องไปยังค่าพิกัดที่เราต้องการที่จะเช็คนะคะ ค่ะ จากนั้นกดไปที่ เอฟ สาม เอ็ม อี เอ เอส ค่ะ กด เอฟ สาม อีกรอบค่ะ ค่ะ ค่าพิกัดตรงนี้ก็จะขึ้นมานะคะ เราสามารถบันทึกก็ได้นะคะ ไม่บันทึกก็ได้ค่ะ กดไปที่ เอฟ สาม นะคะ ค่ะ อันนี้คือบันทึกเรียบร้อยแล้วค่ะ กด Yes นะคะ เครื่องก็จะรันไปจุดที่สองให้เรานะคะ ให้เราทำการคลายล็อกตัวกล้องเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กด เอฟ สาม ยิงค่ะ อันนี้ก็จะบันทึกเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม Data Collection นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับราคารุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์ที่จะได้นะคะ ก็จะมีขาตั้งกล้องนะคะ ชุดเป้าปริซึมพร้อมขาตั้งค่ะ หนึ่งชุดนะคะ ปริซึมพร้อมโพลหนึ่งชุดค่ะ แบตเตอรี่สองก้อนนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จนะคะ ค่ะ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ ฟรี calibrate สองครั้งใน หนึ่ง ปีนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วันนะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซ่ค่ะ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ